ค่ำคืนนี้คือคืนแห่งแสงสว่าง คืนแห่งดีวาลี วันที่ความมืดพ่ายแพ้ต่อแสงแห่งธรรมะ และเป็นวันที่พระแม่ลักษมี เทพีแห่งความมั่งคั่ง เสด็จมาเยือนโลกมนุษย์ ผู้ศรัทธาจะทำความสะอาดบ้าน จุดโคมไฟ จุดตะเกียงน้ำมัน ประดับดอกไม้ วาดรังโกลีที่หน้าประตู เพื่อเชิญพลังแห่งพระแม่เข้าสู่บ้านและหัวใจ พระแม่ลักษมี คือพลังแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความงดงาม ความรัก และเมตตา เมื่อเราจุดแสงเทียนในคืนนี้ ขอให้แสงนั้นส่องใจของเราให้สว่าง ล้างความทุกข์ ความกลัว และความมืดภายใน ขอแสงแห่งพระแม่ลักษมี โปรดประทานความมั่งคั่ง ความสุข และความสงบ ให้ชีวิตของเราสว่างไสว ดั่งแสงแห่งดิวาลี ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเสริมดวงดีไว้ด้วยนะคะ